สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะคะมื้อนี้ พาพี่น้องมาเบิ่งตั๊กแตนปาทังก้าจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเก็บไข่ แล้วเราก็สิซื้อไปทำการเพาะเลี้ยงเนาะพี่น้อง เยอะแยะเลยพี่น้อง มาเบิ่งกันดูว่ามันจะขีดละพันเนี่ยจริงบ่พี่น้อง จริงหรือขี้โม้พี่น้อง จากฟักแล้วนี่โดนบ่ได้มันจังไข่
หลังจากที่
มันฟักออกมาเป็นตัวแล้ว
ประมาณ 30 วัน
โอ้
ฟองนี้ได้ประมาณ
คอกเดียว
3-4 ขีด
4 ขีด
ต่อรอบหนึ่ง
ต่อรอบ 4 ขีดก็ 4,000
ประมาณ เออ แล้วก็สมมติเก็บเทื่อแรกนี่เนาะได้ 4 ขีดไปแล้ว อีกจัก 2-3 มื้อเก็บอีก
เก็บอีก
มันสิเก็บได้เรื่อย
คือมันไข่ปุ๊บนี่เฮาเก็บปั๊บเลยบ่ หรือว่าถ่าก็ได้
ๆ ถ่าก็ได้จัก 2-3 มื้อ ถ่าให้มันแบบไข่หลายๆ เฮาจั่งเก็บ
มันสิบ่ฟักก่อนบ่
บ่ฟัก มันสิยังบ่ฟัก
บัดนี้เอาไปอบใส่กระสอบไว้ อบแต่ไข่มันบ่ หรือใส่หยังเข้าไปอีก
ใส่ทราย สิเอาใส่แบบนี้ล่ะ สิเอาทรายใส่ในนี่ แล้วก็เอาไข่ใส่นี่ แล้วก็ขุยมะพร้าวโรยนะ สิเอาอันขุยมะพร้าวใส่ในนี่ เฮาก็เอาถาดอันนี้ใส่ในกระสอบ เออ แล้วก็มัดปากกระสอบไว้ เปิดเข้าไปฉีดน้ำคู่มื้อ มันสิเป็นทราย
มื้อละเทื่อบ่
เออ มื้อละเทื่อ มื้อละเทื่อ
ตอนเช้าบ่
ตอนเช้าหรือตอนแลงก็ได้ ตอน
ขอให้มันอบบ่เถอะ ขอให้มันชื้นๆ
ชื้นๆ เป็นแบบร้อนชื้น
มันมักชื้นๆ
มันสิฟักเร็ว
โอ้ อย่าว่าเด้อ บ่ฟักเอาไป
ฟัก ขนาดเอาไว้แบบบ่ได้อันไหนมาเบิ่งมันหั่นนะ มันก็ยังฟัก
อ๋อ เคลียร์หา
ต้องค่อยๆ เคลียร์ ย่านไข่มันแตกนี่
ขีดละ 1,000 1 กิโล 10,000 โอ้ เดือนหนึ่งได้เป็นหมื่นตัวนี้
รายได้เสริมนะคะ
กัน เอา จับมือกัน <laughs> ใช้เวลาฟักจักมื้อนี่ แล้วแต่บ่
ประมาณ 7 ถึง 10 วัน
โอ้
หลังจากที่เก็บไข่ สมมุติเราเก็บไข่มื้อนี้ มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ มื้อนี้วันที่ 12 ก็นับไปอีก 10 วันก็ประมาณวันที่ 22 แต่ส่วนมากอันคอกล็อตแรกที่เอาให้ลูกค้าไป ประมาณ 7 มื้อนับเบิ่งมันออก เริ่มออก ตัวแรกนี่คือ 7 วันนับจากวันที่อันนี้ไป
ฝนสาดนิดๆ หน่อยๆ ได้ยังบ่
บ่ ห้ามถืกฝน ต้องเฮ็ดหลังคา
เนี่ยมันบ่สาดเข้าไปบ่นี่จังซี่
มันก็สาดอยู่ แต่มันก็เปียกอยู่นิดนึง แต่ว่ามันก็สิไปหลบของมันเองนะ แต่เฮาแบบอย่าให้มันถืกดีที่สุด มันเปียกแล้วมัน
เฟืองหล่น
เดี๋ยวยังบ่ได้ช่วงช็อตหลายๆ
อันนี้ขายขีดละ 50 บาทเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากซื้อตัวมัน
ตัวสด
ตัวสดขีดละ 50 บาท โลละ 500 ไข่ขีดละ 1,000 บาท กิโลละ 10,000 บาท เอาไปทอดกรอบมันจะอร่อย
ไม่ตัวเอง ไม่ตัวเอง ตัวเอง
ทอดหมูไข่
ตอนนี้มีโตขายอยู่บ่ตอนนี้
ตอนนี้
ที่ไข่เสร็จแล้ว
ไข่เสร็จก่อน ว่าสิเก็บอีกสักรอบหนึ่งก่อน
มันชุดหนึ่งมันเก็บได้จักรอบเอ้า
ชุดหนึ่งมันเก็บ ถ้าให้ดีก็คือเก็บแค่สามรอบก็พอ สูงสุด แต่ว่ามันก็ไข่ไปอีก หลังจากสามรอบนั้น เฮาอยากเก็บไปอีกก็ได้
คัน
แต่ว่าโตมันก็สิเริ่มตายไป เพราะว่า
อ๋อ
อายุขัยแค่ 45 วัน
มันสิทยอยไข่ทยอยตายเนาะ
แม่น
เอาแค่สามรอบก็พอแล้ว
ไข่โตตายก็ตาย ก็เลยเอาแค่สักอันสามรอบ
ตอนนี้เราก็จะมาห่อนกันนะ รู้จักไหมห่อน
ทีละนิด
รู้จักอยู่
ห่อนแปลว่าอะไร
เฮ้ย นี่ นี่มือน้องเจเจ นี่อย่าวาง อย่าวาง ให้มันคือเลข
บางอันมันจะมีฟองน้ำ เด็ดฟองน้ำออก
ฟองน้ำอีหยังวะ
ฟองน้ำของไข่มันนี่ล่ะ คล้ายๆว่ามันสิ
อ๋อ มันสิฟอ
เออ มันสิเป็นอัน
โอ้
แบบมันเฮ็ดมาป้องกันไข่มัน
เป็นตาเมื่อยนะวะ
เงินเราไม่เหลือ
แต่บางอันเฮาก็ อันนี้เฮาก็ใส่ไป แต่ว่าเฮาก็ใส่เกลือไปนำ ลองบีบดูเบิ่ง แต่ส่วนมากไข่ใหญ่ๆ สิเป็นไข่นี่แหละ
อันที่อวบๆ ใหญ่ๆ ส่วนมากสิมีแต่ไข่
มันจะมีเป็นบางอันที่เป็นฟองน้ำ บางอันก็ลงบีบ ไข่แตก
อันนี้ได้ยังไม่ถึงขีดได้ 0.2
4 กรัม
4 แล้ววะ
4 กรัม นี่ส้มแตกๆ นี่แห้งออกดี
น่ากลัวจังเลยฝนเนี่ย
เออ
เอาใหญ่ๆ มาฮองพื้นก่อน
แล้วมาใส่ ก็เอาไข่ลงได้เลย สมมติเราสั่งผงกลมแล้ว
1,000 บาท ยังบาท
อันนี้โรยหน้าไว้
ใส่น้ำอยู่บ่
แล้วก็ฉีดน้ำ ฉีดพ่นน้ำ มันต้องมีเสื้อนี่นะ
มีอยู่
มีอยู่นะ ฉีดแบบนี้คู่มื้อคู่มื้อเลย
ฉีดตอนเช้าแล้วมันดี มันจะอบช่วงเที่ยง
ถ้าตอนเช้ามันสิชื้นๆ เนาะ ตอนเที่ยงมันก็สิฮ้อน เอาไปใส่กระสอบ
อ๋อ อันนี้เป็นไข่ตั๊กแตนเขียว ตั๊กแตนโม่ของธรรมชาติ
ชื่อว่าคอแหวน สายพันธุ์คอแหวน
คอแหวน อันนี้ 700 นะพี่น้อง ใครสิอยากได้บ่ 700 บาท อันนี้ขีดละ 3,500 ไข่ ตอนนี้ก็กำลังฟักเป็นตัวก้านมา ขีดละ 3,500 สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้
วันนี้
พีเตอร์
เตอร์
จะมาขายไข่ตั๊กแตนครับ
ไข่ตั๊กแตนครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะ